สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่หน้าวัดพระธาตุช้างคำนะครับวันนี้มีถนนคนเดินเมืองน่านนะเขาจะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงประมาณห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะห้าโมงเย็นถึงประมาณเอ่อสองสามทุ่มนะครับเดี๋ยวเราไปเดินดูบรรยากาศกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างอันนี้เฮ้ย อุ้ยมัน มันฝรั่งทอด กรอบเฮ้ยกินอันนี้กินอันนี้ <laughs> กินอันนี้มันฝรั่งทอด
ไม่กินเหรอ
อืมกินอันนี้ โอ้นี่อ๋อมันต้องแบบมีใส่พริกเหรอมันฝรั่งทอดกรอบ
ไม่กินเหรอ
อืมเอาชุดหนึ่งดีกว่า
เออ
เอาอันนี้เอาชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะเอาผสมอะไรคะเธอ
มันผสม
เนี่ยเขามี
ไม่กินจะกินอะไรผสมอะไร
ไม่รู้
เออ
ได้
อาครับ ผสมอะไรดีพิซซ่า
อันไหนมันอร่อยอ่ะ
ปาปริก้า ซาซี
อันไหนนิยมอะครับ น่าจะอันนี้ไม่ใช่
หมูวิงแซ่บ
ต้องซื้อ
ถ้าผมต้องเป็นผมนี่ลองชิมก่อนชิมยังชิมยัง
เออ
ชิมก่อนนี่นี่มันชีสกับปาปริก้าแต่ถ้าชีสกับต้มยำ
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
อ๋อ อันนี้เป็น ปลาหมึกย่างครับทุกคน เดี๋ยวลองเดินก่อน <laughs> เราต้องรีบเดินก่อนหรือเปล่าเนี่ยฝนเหมือนฝนจะมา เฮ้ยเครปเครปญี่ปุ่น กล้วยหนึบห้าสิบบาทโอ้อันนี้กล้วยญี่ปุ่นเนี่ยก็น่ากิน โอ้เขาให้เยอะมากโอ้ได้เยอะอยู่นะนะ มันฝรั่ง ทอด เอออันนี้อะไรอ่ะ ขนมขนมจีน สามสิบบาทห้าสิบบาท สามสิบบาทห้าสิบบาท เฮ้ยส้มตำ ส้มตำส้มตำ ส้มตำก็มี นี่หอมมาก นี่ถึงแล้ว ทางเข้า ผัดไทย ครับ อ๋อ เรามาค่ำแล้วเนี่ย <laughs> บางร้านเขายังบางร้านเขายังตั้งไม่เสร็จเลยเรามาค่ำแล้วนะเนี่ย
ข้ามอะไรมันเพิ่งหกโมง
อืมก็หกโมงก็มืดค่ำแล้วเนี่ย อืม ร้านปิ้งย่าง เดี๋ยว เดี๋ยวให้ดูทีละฝั่งเลยนะ
เนี่ยหันไปฝั่งนู้นก่อน
อืมไปฝั่งซ้ายก่อนแล้วค่อยเดินทีละฝั่ง ผู้ทุกคน เขาจะมาเอ่อเขาจะมีทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์ ร้านร้านยำขนมจีนนู้นร้านยำขนมจีนก็น่ากินอ่ะ ซื้อสิถ้าถ้ากินก็คือซื้อไปเลยเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเดินย้อนกลับ อุ้ยแซนด์วิช บัวลอยมะพร้าวอ่อนแซนด์วิช น้ำปั่นก็มี น่ากินอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่ขนมตาล กินขนมตาลดีกว่า กินขนมตาลดีกว่า สแกนหน่อยนะ
อันนี้ขายยังไง สี่สิบบาทครับ เอาอันหนึ่ง
มีหมด <laughs> ตอนนี้ก็คืออู้นี่ลูกตาล เดี๋ยวขอ ขอสแกน โอ้น่ากินนะ สแกนก่อนนะทุกคน ปิ้ง สี่สิบ แป๊บนึงนะครับ ห้าสิบ นี่นะครับ เนี่ยเรียบร้อย เราก็สแกนเรียบร้อยอุ้ย อุ้ยลูกละสิบบาทน่ารักมากเลย อ่ะเดี๋ยวเดินเดินเดินดูเดินดู ร้านน้ำปั่น ก็ได้ขนมไปแล้ว อุ้ย มะม่วง มะม่วงอันนี้มะม่วง ข้าวเหนียวมะม่วงก็มี ลูกชิ้น ของกินเยอะนะเนี่ย ใครที่มาศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คือมาเดินได้เลยนะอยู่แค่หน้าวัดภูมินทร์นะครับ ของเยอะมาก อืมอันนี้โรตี หมูทอดนี่หมูทอดกินหมูทอดไหม น้ำปั่น ยำขนมจีน โอ้ยำขนมจีนก็ได้กินสามสิบบาท ยำหมี่เมืองน่านยำหมี่ใส่หมู โอ้ เนี่ยยำขนมจีนสี่สิบบาท ของเขาก็ขายแบบราคาไม่แพงนะก็อยู่ประมาณสามสิบอันนี้คือได้เยอะมากเลยเนี่ย อืม ข้าวซอยน้ำผึ้งของฝาก รู้ยาวไปถึงนู่นเลย อันนี้เป็น โซนเสื้อผ้า เสื้อผ้าของกินของใช้ โอ้ผ้าถุง อืมผ้าทอมือแปดร้อยห้าสิบ อุ้ยน่าสนใจนะน่าสวยอยู่นะนะ แปดร้อยห้าสิบ ที่ด้านนี้ก็มี โอ้เสื้อผ้า อ๋อ ด้านฝั่งท้ายๆจะเป็นเสื้อโซนเสื้อผ้า โซนแรกๆเขาก็จะเป็นแบบ โซนของกิน มีอยู่มั้งแต่ว่าอาจจะต้องใช้กับ แอปพลิเคชัน อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวเนี่ย ผ้าคลุมผ้าอะไรก็มี ไป อ๋อด้านนี้ก็ เนี่ยจะหมดละ เสื้อผ้าเสื้อผ้าเสื้อผ้า อืม อู้เครื่องบิน ตอนนี้คืออยู่ใกล้กับสนามบินน่านนะ โอ้โห ดังเชียว เอา เอาเดินมาคนเดียว อานั้นหาย แวะซื้ออะไรอ๋อแวะโอ้โห เรานึกว่าแวะไปไหนแวะเล่นกับแมว
เจอแมวอีกแล้ว
น้อง
อันนี้มีเจ้าของน่าจะเป็นเจ้าของแล้ว
<laughs> นี่นะครับฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบวัดภูมินทร์นะ เดี๋ยวเราจะไปเดินดูว่า เป็นอย่างไรบ้าง ก็เดี๋ยวไปตรงนั้นค่อย หลับ กระเป๋า เอาของฝากนะครับ สิบบาทสิบบาทกระเป๋าสิบบาท สิบบาทสิบแถมหนึ่ง คือวันนี้อาจจะไม่ได้แบบหนาแน่นมากนะทุกคนเพราะว่า <laughs> ฝนแต่เพราะว่าแบบดูฟ้า ฝนพร้อมตกตลอดนะเฮ้ยเครื่องเงิน เครื่องเงิน อืม
แต่เขาน่าจะยังไม่ตั้ง
ใช่ คือน่าจะรอดูสถานการณ์ก่อน <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเราไปไปฝั่งด้านนี้ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งด้านนี้เพราะว่า ทางด้านซ้ายเรายังไม่โอ้ยมีแบบมีกุ้งดองด้วย แซลมอนดองกุ้งดอง
ได้ค่ะ
ของฝาก โอ้ ของฝากเมืองน่านขนม ขนมข้าวซี่ คืออะไรอะข้าวซี่ ขนมข้าวซี่ อ๋อแอปปลาซิวห่อไก่นึ่งแอปไข่ปลา แอป แอปแอ โอ้ขนมอั่วคืออะไรอ่ะ ขนมอั่ว สี่สิบบาท อุ้ยเนี่ยเขามีแบบ โซนนั่งกินตรงนั้นด้วยด้วย
ของเราก็ไปนั่งได้แต่ว่าตอนนี้คือฝนมันตก
อ๋อของกินแบบผลไม้ผลไม้รากไม้นะทุกคน ยี่สิบบาทห้าสิบบาท ปิ้งย่าง โอ้เนี่ยไส้กรอก อืม ซื้อไปกินแล้วนะซื้อไปกินห้องได้เนอะซื้อข้าวอะไรเงี้ยแล้วก็
รอ
เออ
อ๋อแต่เขาไม่มีถ้วยให้
แล้วก็ แล้วก็ซื้อถ้วยเซเว่น <laughs> อยาก อยากกินก็ซื้อ
อันนี้ลาบหมูกระซับ เอาชุดหนึ่งค่ะ แล้วก็แกงฮังเลชุดหนึ่ง
อืม
ก็ได้ค่ะ
เงินกระเป๋าอยู่ไหนวะ
ข้าวเหนียวอันนี้เท่าไหร่ ครับโอ้เยอะไหมพอไหม
อืม พอมันมีขนมเยอะ
พอเนาะ
เอาอันนี้เอาเอาอันนี้
ข้าวเหนียวหนึ่งอัน อ่า
มีไหม อยู่ในนี้
ยี่สิบสามพอดี ยี่สิบ
นี่เอาถือไปเลย
ใช้ไปเลย
อืมเชฟเลยเออใช้ไปเลย <laughs>
เอาทำไมตังค์ติด
โอ้ เอ๋ โหด้านนี้ก็น่ากิน
ซื้อขนมมากกว่าข้าวไม่ได้
เนี่ยเนี่ยหูนี่ก็น่ากิน
กินหมด
อืม ดูน่ากินอยู่นะ ไปขอเดินก่อนนะทุกคน ได้ได้กับข้าวได้ข้าวมาแล้วได้ขนมมาแล้วไส้กรอกลมควัน ทุกคนเริ่มมาเดินกันแบบเยอะแยะเลย แต่ว่าร้านอาจจะ ร้านก็ตั้งเยอะแหละแต่ว่าอาจจะแบบ ไม่ อาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับทุกสัปดาห์หรือว่าทุกๆครั้งเผื่อบางคนมาถึงปุ๊บโอ้ร้านเยอะมากทำไมแบบในคลิปมีร้านน้อยเพราะตอนนี้คือพายุเข้านะฝนตก ร้านก็เลยอาจจะไม่ได้แบบเยอะมากมายมันข้าวเกลียบ หมูล้วนเอ็นหมู หุยไก่อบโอ่ง ซี่โครง ไก่อบโอ่งร้อยหกสิบซี่โครงหมูขีดละสี่สิบ ไป เดี๋ยวเดิน เดินไปอีกฝั่งหนึ่ง เราจะซื้อของแล้ว แล้วเราก็จะ เดินทาง กลับที่พักของเรา อันนี้อะไรอ่ะ โอ้ขนมโตเกียว โอ้กาแฟโบราณอันนี้เห็นเห็นที่วัดนะ
ไม่ตอนนั้นที่เราก็ซื้อไง
เหรอ
ที่ พี่คนนี้ที่อยู่
เฮ้ยข้าวหลามบ้านหลวง ข้าวหลาม กิน
ที่อยู่ข้างที่ถ่ายรูปต้นลีลาวดีอ่ะที่เรา
เออ อุ้ยไส้กรอกก็น่ากินเนี่ยเขานั่งกิน หมูสะเต๊ะ ไก่ทอด เมี่ยง อุ้ย อุ้ยมีมีอันนี้ด้วย กินอันนี้ไหม เม็ดเม็ดเนี่ย ขนมไข่
ที่นี่ขายลูกชิ้นเยอะนะหลายเลยนะ
อืม เออแต่ว่าลูกชิ้นเยอะจริงอุ้ยกินอันนี้อันนี้ต้องกินอันนี้ต้องกินให้ได้เลย <laughs> เฮ้ยน่ากินมาก
เอา อันหนึ่งอันค่ะ
โอ้ยดูน่ากิน ที่น่านมีนะทุกคน <laughs> ขนมฟักบัวโบราณที่น่านก็มีเห็นไหม เพราะว่า เวลาไปตลาดก็จะไปซื้อฝักบัว เนี่ยด้านหลังเขาก็จะมีแบบเป็นเอ่อปูเสื่อให้นั่ง ได้กินแล้ว ฝักบัว
หายากนะ ไม่ค่อยมีคนขาย
อืม กระทะน่ารักนะ
แน่นอนหรือเขาต้องใช้กระทะอย่างเงี้ย
เออ ไป ไปต่อไปต่อ อุ้ยอันนี้ก็น่ารักอ่ะแพนเค้กการ์ตูน อ๋อทำเป็นแบบ ลายต่างๆได้นะทุกคน แพนเค้กการ์ตูนเนี่ยลายแบบด้านหน้า อืม อืมตรงนี้เป็นจุดอ๋อจุดนั่งแล้วก็มีตู้รับบริจาค ก็คือ ตู้รับบริจาคยำแหนม ลูกชิ้น อ๋อ
อืมขายลูกชิ้นเยอะจัง
เยอะ ลูกชิ้นลูกชิ้นส้มตำ
มากกว่าสิบล้าน
ลูกชิ้นส้มตำแล้วก็ของ
โอ้คิดดู
ของดอง น้ำเปล่า อันนี้อะไรอันนี้อะไร ข้าวโพดอ๋อข้าวโพดอบเนย
โรยเกลือ
นี่เป็นอันนี้ก็มี ไอติมโบราณ ข้าวมันไก่ อู้เมนูผัดไทย ผัดไทยหมื่นลี้นะครับสี่สิบบาทนะครับ ผัดไทยหมื่นลี้ผัดไทยหมื่นลี้ ฮะ
เขาทอดอะไรไม่รู้มะแขวน
ไหน อ๋อ
ทอดมะแขวนอะไร
อ๋อ
มันน่าจะเผ็ดๆแบบลิ้นๆหน่อย
หมูทอดกระเทียมพริกไทย
แล้วเรากินลาบอ่ะ เอาไหมเอาไปลอง
เอาสิ
จะไปลงตอนไหน
อืม นี่หมูทอด
หมูขายยังไงคะ
ทอดมะแขวน
สิบบาทเอาสามไม้แล้วกันเอาหมูนั่นนะครับ
อ๋อนี่ หมูทอดมะแขวนผัดไทย
เออสามสิบบาทค่ะข้าวเหนียวไหมคะ
ไม่
เอาเส้น
มันน่าจะประมาณ เออเหมือนลาบ
ไปเดินต่อ อู้
ระหว่างแล้วเนาะวางแล้ววางแล้ว
อู้ขนม ปูปู ปู นี่ อุ้ย ขนม น่าหมดแล้วเนี่ย
อืมอืม
ข้าวได้แค่นั้นเองนะ
โอ้โหเยอะแล้วนะ
<laughs> ไหน
แล้วแค่นั้นอะไรอ่ะมันเยอะแล้วเนี่ย
ไหนเนี่ย มีอันเดียวเอง
ขนมมันเนี่ยเยอะ
<laughs> อ๋อเนี่ย ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยคือที่มาเดินก็เนี่ยร้านค้าบางร้านเขาก็อาจจะยังไม่ได้ตั้งนะเพราะว่า ตอนนี้เราเดินออกจากถนนคนเดินศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับตรงเอ่อที่เป็นใกล้ๆกับวัดภูมินทร์นะครับแล้วก็เดินมาอีกหน่อยนึงนะเนี่ยเขาจะมีเป็นคล้ายๆว่าเป็นแบบถนนคนเมืองไนท์บาซ่านะครับ อันนี้ก็ จริงๆอ่ะเมื่อก่อนน่ะตอนแบบสองสามปีก่อนที่เรามาตรงเนี้ยมันจะเป็นแบบร้านที่คนกินข้าวเยอะมากเลยแต่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังมีอยู่หรือเปล่านะ เมื่อก่อนแบบโอ้ยแน่นมากแล้วก็มีแสดงดนตรีสดมีอะไรแบบเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวเราลองเดินดู เนี่ยมีน่านนะสีน่านนะสี มีเสื้อนะครับ มีมีผ้าด้วยโอ้เดี๋ยว ปิดลมก่อนสักครู่นะ เนี่ยเขาจะ อ๋อ โอ้ยมีผ้า เห็นไหมด้านนู้นก็มีแบบของ มาเดินซื้อช้อปปิ้งเสื้อผ้าได้ร้อยกว่าบาท สองร้อย แต่ดูเหมือนแบบ ดูเงียบ อาจจะเป็นหน้าฝน แล้วก็คน ไม่เยอะมากเท่าไหร่
กินเพื่อ
อืม ที่เสื้อ เสื้อน่าน ที่ดาผ้าฝ้ายอ๋อนี่ เดินเข้าไปด้านส่วนมากตรงนี้ก็จะเป็นแบบ เสื้อผ้าเนาะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะ กระโปรงอ่ะ
อืม เดินเข้าไป อ๋อในนี้ก็จะมีเฉพาะเสื้อผ้า
อืม
ไม่มีของกินแหละเมื่อเมื่อตอนนั้นที่เรามาข้างหน้าของกินเยอะมากเลยเนาะ
อืมอาจจะเป็น
มีเป็นแบบ อืม ไม่แต่แบบหรือเขา เขาไม่มีเพราะว่ามันต้องไปอยู่ตรงนู้นหมด นี่ร้านของใช้ ไนท์บราซ่านะครับ ไนท์บราซ่าน่าน หมดแล้ว เดินย้อนกลับเดินย้อนกลับไปทางนู้น
ชุดดอน
มี big size เฮ้ยเนี่ยสะพายแบบเวลาไปถ่ายคลิปเนี่ยสะพายนี้ไป <laughs> เฮ้ยพอดีเนี่ยจะขึ้นเหนือด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวขึ้นแบบเชียงใหม่
ซื้อไปให้อย่าง
สองร้อยสองร้อย สองร้อยบาท
อุ้ย
เหมือนจะเงียบเหงาเล็กน้อย คือส่วนมากนักท่องเที่ยวเขาน่าจะไปอยู่ทางแบบพวกปัวสปันบ่อเกลืออะไรเงี้ยปะ
อืม
อยู่ในเมืองก็อาจจะแบบมาเที่ยวเล็กๆน้อยๆอืมเป็นฤดูฝน
ถ้ามีฤดูฝนด้วย
แต่ว่าท่านฤดูหนาวน่าจะปังนะสวยอยู่นะ
อืม
มันมีเป็นชุดนะ
อืม
มีกางเกงมีเสื้อเป็นกางเกงเนี่ยหน้าหนาวน่าจะปังอยู่คนน่าจะมาแบบเป็นเป็นเป็นจำนวนมากหนึ่งร้อยห้าสิบ
ไม่ใส่ ไม่มีคนเลย
อืมโอ้ยไม่มีอะไรเลยอ่ะ ไม่มีของกินเลยอ่ะฮะ
สวยอยู่นะ
เออ ซื้อซื้อไปใส่แบบชิวๆอยากไปซื้อ ไปซื้อของกินอีกเล็กน้อยถือปานกลาง เดี๋ยวลองเดินดูตรงข้างหน้าสิ
เมื่อก่อนมันเป็นเป็นลานดนตรีอะไร
เดี๋ยวข้าง อืม เมื่อก่อนเรามานั่งกินข้าวที่นี่แหละ แล้วก็เป็นแบบ
แต่เราไม่ได้มาเสาร์อาทิตย์ไงเลยไม่รู้ว่ามันเหมือนกันหรือเปล่า
มี ดนตรีสด เนี่ย เมื่อก่อน เมื่อก่อนเรามานั่งกินแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ยที่นั่งกินอะ <laughs> แล้วก็นั่งดูดนตรีสดอุ้ยเนี่ย อันนี้คนเยอะจัง
ครั้งที่แล้วก็มาซื้อเนี่ยคนก็เยอะ
อืมคนเยอะมากเลยอ่ะก็ประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเดินดูบรรยากาศกันอีกเล็กๆน้อยๆนี่นะทุกคน อันนี้คือเป็นแบบลานเอ่อข่วงเมืองน่านนะ ที่เขาจะแบบมานั่งกินแบบขันโตกมีอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าวันนี้ฝนตกอ๋อเนี่ยเนี่ยพี่เขาอันนั้นตรงนั้นเออเอาคือคนไทยเป็นอย่างนี้แหละก็คือพลาสติกถุงพลาสติกหนึ่งใบคลุมหัว ก็คือไม่เปียกฝนแล้ว <laughs> แปลกมาก เวลาเราไปไหนก็ตามนะ ถ้าไม่มีร่ม ขอแค่พลาสติกคลุมหัวหนึ่งใบ ก็เดินตากฝนได้ แห้งสบาย <laughs> ขอแค่มีอะไรคลุมหัว อ่า แล้วแต่ อันนี้มีอโวเหรอ
ใช่ใช่อันนี้ก็
ไป ก็เดิน เดิน อันนี้มันมีคิวอยู่ไปร้านอื่นก็ได้เออก็คือเดินมาอีกหนึ่งรอบ เดินมาอีกหนึ่งรอบเนี่ยตอนนี้เริ่มมืดละไปร้านไหนก็ได้ที่ไม่มีคิวอะก็เดินไปดู อื ม นี่นี่ไง ได้อยู่นะ
เขามีอะโวคาโดไหมอ๋อนี่ไง
อะโวคาโด ปั่นนมสด โอ้ดูของกิน ฝนก็มาแล้วเนี่ยฝนเริ่มมาแต่ว่าคนก็สู้โอ้เครื่องบินมาทุกคน ใช่นะ ไปแล้วเครื่องบิน เครื่องบินแล้วหนึ่ง ของกินเยอะมาก สนุกดี มาเดินตลาดตามต่างจังหวัดนะเขาก็ แต่ละที่มันก็จะแบบไม่เหมือนกันนะเอาแล้ว เอา เอา ทำไมทำไมไปยืนเงาเงาอย่างนั้น ทำไม
แล้วก็ร้านนู้น
มันเหมือนมันก็เหมือนกันปะ
อุ้ยร้านนู้นคนว่าง
เอาเอาเอา ก็คือ ร้านน้ำมีเยอะเลือกไม่ถูก โอ้ ดูโอ้โหดูชุดเขา เอฟชุดมาเยอะมากทุกคน มาเที่ยวทีนึง โอ้นี
แก้วอะไร
่ หึ
เอาอะไร เอาเอาเหมือนกันไหม
เออเอาโอ้โห
อะโวคาโดสองแก้วแล้วกัน
หวานน้อยทั้งสองนะ
อ่า
ครับ
รอน้องแป๊บนึงนะ
ได้ครับ
นี่ มากินอะโวคาโดแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านนะ
อืมเอานี่ไหม ทุเรียน อ๋อไม่มี อ่า
<laughs> โอ้ ของกินเยอะมาก แต่ว่า ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศนะแต่ว่าเอ่อมีอยู่อย่างหนึ่งนะที่แบบมาอยู่น่านทั้งวันเนี่ย ไม่เจอน้องหมาเลยไม่เจอหมาเลยจริงๆ จากเอ่อที่ทุกคนอาจจะแบบเห็นคลิปของเราแบบ พาไปเที่ยวอะไรเงี้ยเนี่ยไม่มีหมาเลยแต่ว่าแมวอ่ะเยอะมาก แมววิ่งกันเต็มเลยแต่ว่าหมาไม่มีแม้แต่ตัวเดียวส่วนมากหมาจะเป็นหมาที่อยู่ในบ้านคนแต่ว่าหมาตามแบบพื้นที่สาธารณะอย่างเงี้ยไม่เจอเลยจริงๆคือวันนี้ทั้งวันปั่นจักรยานไปเนี่ยไม่เจอหมาเลยเจอแต่แมว งงมากเลยเนี่ย เขาน่าจะแบบ จัดการ ไม่ให้มีเอ่อเหมือนแบบ มาพเนจร วัดภูมินทร์กำลังปรับปรับปรุง เดี๋ยวรอน้ำแล้วก็เราก็จะก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็น่าจะประมาณนี้นะเดี๋ยวก็ หลังจากที่เราซื้อน้ำเสร็จปุ๊บจะเข้าพักผ่อนที่โรงแรมแล้วนะวันพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับไปกรุงเทพมหานครแล้วนะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ